สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เดิน ชมในไร่หน่อยนะครับ อินทผลัมปลูกได้สามปีแล้ว ปีนี้ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่ อนาคตคงต้องวางแผนการทำการเกษตรให้มากยิ่งขึ้นกว่าเก่า นี่เป็นแปลงปลูกพืชผักสวนครัว ครับมีพริกมีผักชี มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว และอื่นๆ ส่วนนี้ก็ ผักหวานป่าปลูกมาสิบกว่าปีอะ เก็บผลผลิตได้บ้าง แต่ เชิงการค้ายังไม่ ยังไม่ทำ มากนัก เพราะไม่เคยมีเวลา ครับ ทำแนวทางเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้ใน ไร่ของตนเอง หวานป่า นี่แหนแดงกำลัง จะเลี้ยง